Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีตุลในช่วง 3 เดือนต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร และนี่ก็คือคลิป Timeless นะคะ ที่จะนับ จากวันที่เข้ามาดูไปอีก 3 เดือน ดูว่าคนโสดจะมีลุ้นไหม แล้วก็ คนที่มีคู่จะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเริ่มจากคนโสดกันก่อนเลยนะคะ คนโสดชาวตุล มี energy เป็นอย่างไรบ้างนะคะ trust past life relationship separation honeymoon และ free yourself เอาละสำหรับคนโสดนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของความที่คุณจะต้องมีความเชื่อมั่นและศรัทธานะ ในเรื่องราวของความรักนะคะ เพราะว่า อาจจะมีคนที่นะคะ ก่อนที่จะเป็นโสดเนี่ยอาจจะเคยเจอนะคะ เหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการ separation หรือว่าการเลิกรา การหย่าร้าง การแยกห่าง นะคะ ถ้าเราไม่เจอด้วยตัวเองเนี่ยบางที สถานการณ์เหล่านี้จากคนใกล้ตัวนะคะ หรือคนที่เรารู้จักพบเจอเนี่ย ก็อาจจะมามีอิทธิพลต่อความคิดความเชื่อของเรานั่นเองนะคะ ว่า ความรักเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เหมือนกับ ไม่น่าไว้ใจนะ มีความรักแล้วก็จะเจอกับความทุกข์นะคะ แล้วก็ จะทำให้ต้องมีโอกาสที่จะต้องเลิกราในสักวันหนึ่งแน่ๆเลยอะไรแบบนี้นะคะ ในสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยากจะบอกว่าจงเชื่อมั่นและ ศรัทธานะคะ ในสิ่งที่เราจะเปลี่ยนแปลง energy ของตัวเองนะคะ เราก็มีสิทธิ์นะที่จะได้เจอกับความรักที่ดีเนี่ยฮันนีมูนความรักที่สามารถที่จะสมหวังได้นะ บางคนก็คือการสมหวังในความรักที่ดูสดใส นะคะ หรือว่าการที่จะได้แต่งงาน การที่จะได้ไปใช้เวลาที่มีความสุขกับคนรักได้เลยนะคะ โดยคุณจะมีโอกาส ได้พบเจอนะคะความรักในลักษณะที่เป็น past life เนาะกับ คนที่คุณเคยรู้จักมาแล้วนะคะอาจจะเป็นในชาตินี้คนที่คุณเคยเจอมาก่อน เคยเป็นคนเก่าคนที่เป็นเพื่อนเก่าก็ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะคุณต้องปลดปล่อยตัวเองออกมาก่อนนะปลดปล่อยตัวเองออกมาจากปัญหาทั้งหมดทั้งมวลปลดปล่อยตัวเองออกมาจากความทุกข์ความเศร้า การเคลียร์ energy เคลียร์พลังงานตัวเองนะคะที่จะ มีความสุข เป็นอิสระกับตัวเองอย่างแท้จริงเมื่อนั้นแหละ นะคะคุณจะได้พบเจอกับความรักที่มีความสุข เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์กันนะว่าแล้วในช่วง 3 เดือนต่อจากนี้จะมีอะไรนะคะนี่ก็คือ Ace of Wands นะคะ มีลุ้นแน่นอนนะคะสำหรับคนโสดกับการเริ่มต้นใหม่ <coughs> การเริ่มต้นใหม่แล้วก็เป็นความรักที่ดีด้วยนะ เพราะว่าบอกถึงอะไรนะคะ บอกถึง ความมี passion นะคะ คุณอาจจะมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆ ที่คุณจะทำด้วย passion ด้วยก็ได้นะ แล้วก็การที่มีความรักเนี่ย คือนอกเหนือจากความรู้สึกที่ว่ามีความรักนะคะ การที่มี passion ในตัวของคนคนนั้นน่ะ มันก็จะทำให้ ความรักเนี่ยมันดูสดชื่นแล้วก็มีชีวิตชีวาด้วยนะคะ เนี่ยเป็นเหมือนลักษณะของใครบางคนที่วนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตคุณด้วยนะคะ คนโสดนะ แต่คุณก็อยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะว่าจะเอายังไง เพราะว่าคุณก็อาจจะเคยอยู่ในโมเมนต์ของความรู้สึกเศร้าเสียใจ นะในอดีตมานานอาจจะแบบเหมือนกับว่า รู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้างต่างๆนะคะ มันก็ทำให้คุณต้องคิดทบทวนสระตะพอสมควรเลยทีเดียวกับการเริ่มต้นของความรักครั้งใหม่ในช่วงนี้นะคะ แต่คุณมี energy ของความยืนหยัดนะ ความที่คุณมั่นใจในตัวเอง บางทีในเรื่องของการที่ประสบความสำเร็จในด้านการงาน ก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเราสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ มีคนที่แอบรอคอยคุณนะคะ คนที่อยากที่จะ สมหวังในเรื่องของความรักกับคุณด้วยนะ โดยเฉพาะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนที่มีเสน่ห์ คนที่ทำงานเก่ง คนที่แบบว่า ดูแล้วเขา เล็งแล้วเขาก็จ้องมาที่คุณนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองน่ะ คุณอาจจะรอคอยความรักที่มัน สามารถที่จะทำให้คุณน่ะรู้สึกสมหวัง สามารถทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับอะไรที่คุณเคยเดินจากมานะคะ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ อีกครั้งหนึ่งที่ใครบางคนอยากที่จะมาสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ คนที่คุณเคยปลดปล่อยเขาไปแล้ว คนที่ คุณไม่อยากที่จะคิดถึงนะคะ ไม่อยากที่จะมีความทุกข์ความเครียดความเศร้ากับเขา มันดูเป็น energy ที่ มีใครบางคนนะคะสำหรับตุลนะ ใครบางคนเขาอยากเริ่มต้นกับคุณ ใครบางคนเขาอยากที่จะพยายามคุณ พยายามกับคุณนะคะ ใครบางคนที่รอคอยคุณ แต่ตัวคุณเองยังแบ่งรับแบ่งสู้ ตัวคุณเองยังไม่ค่อย ให้ความมั่นใจกับความรักครั้งนี้อย่าง 100% เพราะ คุณอยากจะปลดปล่อยพลังงานเก่าๆ พลังงานลบๆออกไป คุณอยากจะเดินออกมาจากความ toxic ต่างๆ แล้วก็คุณไม่อยากเครียด คุณไม่อยากคิดมากกับเรื่องราวของความรักที่มันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย ที่มันทำให้คุณรู้สึกว่า คุณต้องพยายาม หรือความรู้สึกที่คุณจะต้องวิ่งไล่ ความรู้สึกที่จะต้องเหงาโดดเดี่ยวอ้างว้าง เหมือนอยู่ถูกทอดทิ้งให้อยู่คนเดียว มันมีแนวโน้มนะคะว่า คุณอาจจะ ตัดใครบางคนคนนั้นออกไปก็ได้ นะคะ ถึงแม้เขาจะพยายามที่จะมาเริ่มต้นกับคุณสักแค่ไหน ถึงแม้จะพยายามเรียก ความรักจากคุณเรียกร้อง แต่ ด้วย energy นะคะ คุณอยากที่จะเป็นอิสระกับตัวเอง หรือคุณกำลังดูเขาอยู่อย่าง เรียกว่า ถ้าเขาไม่ดีพอ คุณพร้อมที่จะตัดเขาออกไปทันทีนั่นเอง นี่ก็คือใน energy ของราศีตุลนะคะ อาจจะมีคนที่เกี่ยวข้องกับคุณที่เป็นธาตุลมด้วยกันเองได้นะ อย่างมิถุนตุลกุมนะคะ และนี่ก็คือนะคะ เรื่องราวของคนโสดชาวตุลนะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้เช่นกัน เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าคนมีคู่ชาวตุลนะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ กับเรื่องราวของความรักนะคะ True Love สวยงามอยู่นะคะ ขึ้นมาด้วยรักแท้ แล้วก็ Soulmate นะคะ Attraction Calling in your soulmate แล้วก็ Engagement นะ เป็น energy ของความสมหวังนะคะ ได้ไปต่อแน่นอนนะ เป็น energy ของ คุณ คุณน่าจะกำลังดีลอยู่กับรักแท้นะคะ ความรักที่แท้จริง ความรักที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันนะ ความรักอย่างไร้เงื่อนไข คุณอยู่ในช่วงของความมีเสน่ห์ดึงดูดนะคะ คุณก็เลยดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เป็นช่วงเวลานะคะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตอบสนองต่อคุณนะว่าใครที่เป็น soulmate เป็นคู่แท้คู่บุญบารมีที่แท้จริง ก็ขอให้ได้อยู่ในชีวิตเรานะคะ หรือเป็นช่วงที่คุณกำลังเริ่มต้นกับความรัก คุณได้เคยไปอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้เจอรักแท้ ขอให้เธอเจอคู่บุญบารมีที่ดี แล้วท่านก็ส่ง soulmate มาให้คุณนะคะ แล้วก็ engagement ด้วยสมหวังค่ะ สมหวังในเรื่องของความรัก เพราะ จะได้ถึงขั้นมั่นหมาย แล้วก็แต่งงาน เพราะฉะนั้นในช่วง 3 เดือนนี้นะ energy ของความสมหวังในความรักความโรแมนติกเนื้อคู่ การแต่งงาน การมั่นหมายนะคะ กับความรักแท้ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยคุ้มครองให้กับคุณ ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากเลยทีเดียว ทีนี้เราไปดูสถานการณ์กันนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ กับตุลบ้าง นี่ไงคนที่เข้ามาในชีวิตคุณใบแรกเลยนะคะ คนที่เขาจะอยู่เคียงข้างคุณ คนที่เขาจะ support คุณ คนที่เป็นสายเปย์ที่แท้ true แล้วก็คนที่มีความมั่งคั่งในตัวเองนะคะ ทั้งความหนักแน่นของจิตใจ แล้วก็ฐานะเงินทองที่มีพร้อม King of Pentacles นะคะ ราชาถือเหรียญธาตุดิน พฤษภกันมังกรนั่นเอง The Hangman เจ็ดดาบ Ace of Pentacles Queen of Cups คุณอาจจะเคยผ่านอะไรที่หนักหนาสาหัสมาก็ได้นะคะ ในเรื่องของความรักเนาะ ผ่านในเรื่องของความไม่ชัดเจนมาแล้ว ผ่านในเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์ การมีอะไรปิดบังลับหลังซ่อนเร้นต่างๆนะคะ คุณเคยผ่านมาหมดแล้วในเรื่องของ ความรักที่ไม่แท้จริงตรงนั้น ต่อไปก็คือคุณจะได้เจอนะคะ คุณจะได้พบ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับความรักที่แท้จริงนะคะ เพราะว่าคุณได้ตื่นรู้แล้ว คุณได้ตื่นรู้แล้วว่าคุณคู่ควรกับอะไร คุณมีความเหมาะสม กับสิ่งใด นะคะ คุณรักตัวเองมากขึ้น และนี่ก็คือการเริ่มต้นอย่างสง่างามนะของไพ่ หนึ่งเหรียญนั่นเอง คุณเริ่มต้นอย่างมั่นคง เขาจะ มาเริ่มต้นกับคุณพร้อมกับนำพาชีวิตให้มีความสุขสมหวัง ให้ เหมือนกับร่วมกันสร้าง เมื่อคุณกับเขาอยู่ด้วยกัน คุณจะได้ครอบครองนะคะ ทรัพย์สิน เงินทองก้อนโต หรือเขานั่นแหละเป็นคนที่อยากที่จะ offer อยากที่จะเสนอนะคะ อยากที่จะเปย์คุณด้วย ทรัพย์สินเงินทองก็ตามนะคะ ของขวัญก็ตาม เพราะอะไร เพราะคุณคือคนที่เขารัก Queen of Cups นะคะ เขาเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน แล้วก็รักคุณอย่างไร้เงื่อนไข โดยเฉพาะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีความห่วงใยอ่อนโยนดูแลเอาใจใส่มากๆเลยนะคะ The Chariot เขาจะเดินทางมาหาคุณค่ะ ถ้าเขาอยู่ไกลจากคุณ เขาจะมาพร้อมกับ ความรู้สึกที่ เขาสามารถที่จะทำได้ทุกอย่างเพื่อคุณ เขาต่อสู้ฝ่าฟันอะไรต่างๆ ปัญหาอุปสรรคมาเยอะแยะแล้วมากมาย เขาก็คือจะมาลงเอยกับคุณ แต่เขามีความแตกต่างกับคุณนะ เพราะว่าเหมือนกับม้าสีดำกับม้าสีขาวนี่แหละ นะคะ เป็น energy ของความแตกต่าง อาจจะมีอะไรบางอย่าง ที่มีความแตกต่างกันอยู่นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของฐานะทรัพย์สิน เงินทองก็ตาม บางคนก็เป็นเรื่องของระยะทาง อายุที่อาจจะแตกต่างกันได้นะคะ ในเรื่องของ สัญชาติเชื้อชาติศาสนาก็ได้นะ คุณไม่ต้องมัวนั่งคิดวิตกกังวล คิดสรตะแล้วก็อะไรล่ะ จะตัดสินใจยังไงดี โอ้ ตัดสินใจไม่ถูกสักที แล้วคุณก็ปิดกั้น <laughs> อาจจะปิดกั้นตัวเอง แต่นั่นแหละ คุณไม่สามารถที่จะยื้อกับพรหมลิขิตนะคะ ยื้อกับ เรื่องของ บุพเพสันนิวาสนะคะ ที่ทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกันจนได้ คุณอาจจะแตกต่างในเรื่องของวัยที่แตกต่างกันมากนะ คุณก็เลยคิดว่า อันนี้มันเป็นกำแพงที่กั้นระหว่างคุณกับเขาหรือเปล่านะคะ ความรักเนี่ยมันไม่มีเงื่อนไขนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไร เป็น true love นั่นเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลไม่สามารถที่จะ มาบอกได้นะคะว่า คุณจะต้องอายุ เท่านั้นเท่านี้ถึงจะสามารถรักกันได้ อันนี้มันอยู่นอกเหนือขอบเขตจากสิ่งที่มนุษย์กำหนดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสบายใจได้คุณสามารถที่จะอยู่กันได้ เพราะคุณเป็นความรักแท้ คุณจะ พลิกฟื้นนะคะ จากความเจ็บปวดเสียใจในอดีตที่ผ่านมาทั้งหมด ทุกอย่างจะต้องเริ่มต้นใหม่กับชีวิตคุณ อะไรที่จบแล้วก็คือจบเลยนะคะ อะไรที่มันเสียใจก็คือฝังกลบไว้ตรงนั้น จะไม่มีทางหวนคืนมาสู่ชีวิตคุณอีกแล้ว นอกจากการเริ่มต้นใหม่ที่เรืองรองนะ แล้วก็สมหวังเท่านั้นนั่นเอง เอาละ และนี่ก็คือนะคะ สถานการณ์และแนวโน้มความรักในอีก 3 เดือนข้างหน้าของชาวตุล คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ หรือว่าสมัครเรียนเรามีคอร์สสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลด้วยนะ แล้วก็คอร์สดึงดูดรักแท้ ที่จะเปลี่ยนพลังงานของคุณนะคะ ให้ ในเชิงพัฒนาจิตวิญญาณ เพื่อใช้กฎแรงดึงดูดในการที่จะดึงดูดใครคนนั้นที่คุณต้องการให้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณได้อย่างง่ายดายนั่นเอง อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ แล้วก็ฝาก Shopee Affiliate ร้านค้าของ Nillaya Tarot ไว้ด้วย ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมากๆ และไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ